สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า เห็ด เอาเห็ดผึ้ง สองดอกจ้า ป่ามันสิเริ่มแห้งแล้วโอ้โหคุณแฟนเราก็ดอกหนึ่ง ป่ามันเริ่มแห้งแล้วจ้า มันกะบ่ซุ่มคือ เพราะว่า เข้าป่า มือเว้นมือลางเที่ยก็สองมือเว้นเที่ยจ้า แต่ว่าก็พอเห็ดไข่หวานแล้วละสองดอกจ้า สิไปเก็บนะจ้าเนาะ มื้อนี้เอาถังแดงมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิไปตัดขาที่หลังนะจ้ะย่างไปเบิ่ง แฟนแล้วพ่อเห็ดอยู่ไส ปีนี้อั่นเห็ดอันนั้นบ่ทันได้เห็นเลยแม่จ้ะ เห็ดไอ้ เห็ดดำ เห็ดทับทันตะแลนนะ เห็นแต่น้อย มันละมาฝนมาทิ้งช่วงอีกจ้ะ Vad heter svamp? ไข่หวาน อ๋อทัก อันนี้เห็ดน้ำหมากจ้ะ เห็ดน้ำหมาก เห็นบ่ บ่เอามันดอก เห็ดโอ้ยสามดอกสี่ดอกอยู่น้ำ ดอกหนึ่งเถาไปแล้ว อืมมันก็พอได้ ก็คอยเก็บไปเนาะ อืม โอ๊ยตกใจ <laughs> สามดอก มันเริ่มมันเฒ่าแล้วจ้ะเฮา เฮาบ่ได้ย่างเข้ามาลึกขนาดนี้มื้อนี้เข้ามาลึกเติบอยู่ เพราะว่าครั้งถ้าลึกๆมันสิบ่ค่อยป่าแห้งปานใดเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า ถอดถุงมือแล้ว โอ้คือถอนยากแท้ อือฮึ อันป่านี่มีแต่เห็ดอันนั้นเห็ดไตเบี้ยไหมจ้ะ เห็ดที่กินบ่ได้แหมเออหลายคัก เอ้ย แดงเป็นเถือกอยู่ ไปอยู่ใกล้มันบ่ได้เด้บัดนี้ เห็ดเด้ที่เกิดใกล้กับเบี้ยไปตามกันจั่งใดบ่ พยายามเอา เอาเห็ดที่อยู่ห่างๆ ห่างๆกัน อย่าไปอยู่ใกล้มัน เห็ดป่านี่มีแต่ดอกอัน นี่มาป่าอีกฟากหนึ่งนะจ๊ะ มีแต่ดอกประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ เออ โอ้ยอันนี้เฒ่าแล้ว อันนี้ค่ะ อันนี้โอ้ยคือคือฮอยคนมาเหยียบไว้นี่ก็ได้ ข้ามฟากป่านี่มาก็เจอ อ่า เจออยู่นำทั้งเห็ดผึ้งหวาน ทั้งเห็ดมันปู แต่มันบ่ก็บ่หลายแต่ว่ามันก็ มี นี่งามซ้ำ เห็ดมันปูป่านี่ยังดอกกำลังงาม นี่จ้ะ ได้ทั้งเห็ดเผิ้งเห็ดมันปูอยู่นี่นี่ ถังแดงพุ่นเด้มื้อนี้ โอ้ยพี่น้องป่านี่โอ้ ป่านี่เจอเห็ดเหลือง พึ่งป่านี่พึ่งเข้ามา ไอ้ก็เคยอันป่านี่มันก็ เข้ามาครั้งแรกนี่แหละจ้ะบ่เคยเข้ามาในวันนี้ยักเที่ยนะนี่ นี่ โอ้ย ขึ้นเหลือง ใบไม้ ดูอินเตอร์ โก อีฟวนเมลงบด โอ้ย เหลือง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  ใส่ โทรศัพท์อันใหม่สิพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์เครื่องเก่ามันแตก โอ้ยเหลืองเนี่ยเหลือง ดีใจ เจอทองคำอีกละ โอ้ดึงออกยากยาก คอยเก็บไปก่อน โอ้ยเนี่ยเห็นบ่ มันมันบ่พ้นมอดนะจ้ามันเลยเหลียวบ่เห็นไหม เนี่ยมันพ่อ ถ้าบ่สังเกตนี่สิบ่เห็นเลยดิจ้า ย่างผ่าน โอ้ยดีใจ ดีใจเจอเห็ดเหลือง เหลืองหลายอยู่ อันเจอวัง สองมือที่แล้ว เอาไปให้แม่ย่านำจ้ะเอาไปให้เพิ่นแล้ว แบ่งเพิ่นพอเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะเพิ่นเข้าป่าบ่ได้ โอ้ย เนี่ย อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหลืองเหลือง ห่วยคนหัวสะเถาะ มันกำลังอัน พ่นมอด ขึ้นมา เหลืองหลายอยู่พี่น้องเหลืองหลาม มันมันมันเหลียวบ่ค่อยเห็น มันบ่ได้พ่นออกมาแบบสุดๆนะ เนี่ยมันสิเหลียวเห็นพ่อ เหลียวเห็นยังยากเลยจ้ะ ตอน อย่ารำคาญกันเด้อจ้ะก็เว้าให้ฟังกันม่วนๆเนาะ นี่มันพ่นมันพ่นขึ้นมาแบบให้เฮา เห็นแบบเห็นยากเลยแหละ ถ้าว่าสายตาดีเลยนี่โอ้ มึงเนี่ย โอ้ย เอามุนก็มี น่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันสิอยากขึ้นแล้วมันขึ้นมันขึ้นบ่หวิดมอดเว้าซื่อๆขึ้นบ่หวิดนะจ้ามันขึ้นบ่หวิดมอดตรงนี้คนเข้าป่าหาเห็ดเห็นเห็ดกะดีใจเนาะอือฮึเหลืองพอปานกับใบไม้อะโลดพู้นน่ะเอายากยากเด้อจ้าอือหือโอ้ยปาดเจอหลายก็มื้อก่อนอีกจ้ะตั้งว่าแม่นตั้งขุถังทับเห็ดแล้วบุนี่อือโอ้ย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 อันนี้มันเหลียวบ่เห็นมันก็สิเหยียบเห็ดแหน่เป็นบางเที่ยเดะนี่เดียวมันเหลืองคือกันไปหมดเลยช่วงนี้ใบไม้กำลังลงสีเหลืองโอ้ยเบิ่งเก็บกองไว้พี่น้องมันก็บ่งามแหน่ปานใดเพราะว่ามันไอ้มันอยู่ใต้มอดหลายนะจ้ะต้องงัดขึ้นนี่นี่อีกกลุ่มหนึ่งโอ้ยหลายหลายอยู่นี่อีกกลุ่มหนึ่งจ้ะโอ้ยดีใจดีใจเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้ได้เก็บบ่บุล่ะเอาหมดบ่หมดเออโอเคนะจ้ะเนาะโอ้ปลานี่มันมันมันทั้งเห็ดหนังไก่ตรงนี้โอปะโทปะโทดอกไงพะโลพะเตอินเตอร์สลงโอ้ยดอกยังไงเลยจ้ะถ้าถ้ามันเกิดไก่เห็ดพิษอะไรก็บ่เอาดิข่อยก็ได้โอ้ยเบิ่งแน่โอ้ปะโทโอ้เออโอ้อือฮึมันใหญ่คักจนมันหักพุ่นน่ะ อันนี้ดอกน้อยมันจ้ะนี่ เห็ดหนังไก่ขึ้นแล้วเด้อบาดนี่ เห็ดหนังไก่เริ่มขึ้นแล้ว โอ้ยแต่มันคืออยู่ไก่เห็ดตายเบี้ยแท้บ่เอา อยู่ไก่เห็ดหนังตายเบี้ยอะไรกะโอ้พี่พี่ โอ้ย เห็ดหนังไก่พี่น้อง โอ้ปะโถ งามอลังการอี งามอลังการอีหลีจ้ะ โอ้ยมึงเนี่ย อืมมันสิเฒ่าแล้วดิเนี่ยเบิ่งทรง มันใหญ่โพดมันเลยเฒ่าโอ้ย เป้า ยอลังการงานสร้าง ไปเก็บใส่คูถังก่อนเด้อจ้ะ แต่มันอยู่อยู่ไก่พวกเห็ดเบี้ยอีหลีโอ้ยย่าน อือฮึ โอ้ย เอา เจอหด ข้างๆกันนี่เห็ดขอนจ้ะ เบิ่งเด้อ เห็ดขอนหยังนี่ อ้าวก็เห็ดขอนกินได้ดิจ้ะนี่นี่โอ้ยโอ้ยเรากำลังขึ้นนี่ กำลังขึ้นหน่อยๆอยู่นี่จ้ะ ไป นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่เห็ดขอน นี่จ้ะ เห็ดขอนกินได้จ้ะ โอ้มันนี่ได้หลายเห็ดคักพูนขอนหน่อยๆกำลังขึ้นอยู่จ้ะ เห็ดขอนนี่ โอ้ย ดอกซ้ำเนี่ย เขาเขากินดอกซ้ำนี่แหละจ้ะ นี่ มีดที่ใส่ละไปเอามีดมาปาดก่อนนะแป๊บหนึ่ง เห็ดขอนเห็ดขอน ดอกซ้ำเนี่ยกำลังงามจ้ะนี่ มืออันเห็ดหนะเห็ดหนังไก่ โอ้ แฟนเราเก็บมาเราเห็นอีกโอ้มันนี่เจอเห็ดแบบ นานาชนิดอีหลีจ้ะหมาน ทั้งเห็ดขอนทั้งเห็ดหนังไก่ ทั้งเห็ดเหลืองทั้งเห็ดไข่หวาน โอ้ยดึงออกมา มีดต้องใส่มีดตัดเลยจ้ะอันนี้ ดอกซ้ำนี่ล่ะจ้ะแซ่บ ถ้าดอกแก่ก็นี่มันบ่มันบ่ค่อยแซ่บนะ ถ้ามันถือดอกอ่อนมันนำมันก็ อืมเห็นบ่ นี่จ้ะ เบิ่งเออ ทางนี้มันเริ่มแก่แล้วจ้ะนี่บ่เอา นี่เอาแต่มูลอ่อนๆอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะโอ้หมานหมานหลายเห็ดคักมื้อนี้ โอ้ อืมดอกงามหมานอีหลีมื้อนี้พี่น้องหมาน เห็ด เออเห็ดหลายอย่างมื้อนี้ เห็ดเผิงขาลาย เอ้ยบ่แม่นบ่ผิด เห็ดไข่หวานเห็ดเผิงหวาน แล้วก็เห็ด หนังไก่ เห็ดขอนสน แล้วก็เห็ด อิหยังล่ะ เห็ดมันปูเห็ดเหลืองจ้ะ เห็นไหม สิเต็มถังแล้วจ้ะ สามเห็ดเลยรวมกัน อืม เห็ดหนังไก่ หลายคักบาทนี่ อือหือถอนก่อน ถอนวางไว้อันใดเอาใดก็เอา เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันจะมีดอกเถาดอกบ่เถาจ้ะ อืม มือเก็บเห็ดหนังไก่เดี๋ยวมันเลยแดง มันมาเกิดอยู่ มันเอายากอีกแล้ว โอ้ยเบิ่งบนนี่จ้ะ เออ โอ้อันนี้มันเถาแห้งแล้วจ้ะโอ้อันนี้ก็แม่น เบิ่งแหน่ เอา มางัดขึ้นจั่งซี้ โอ้โอ้เบิ่งแหน่ โอ้ โอ้อันนี้มันเถาแล้วจ้ะเบิ่งแหน่ โอ้ เถาก็ยังสิเอาได้อยู่ตัวนี้ <laughs> เวียงกล่องเร็วก็ขอโทษด้วยจ้ะ มึงเนี่ย มันบ่ค่อยงามเลยมันก็เริ่มเฒ่าแล้วเนาะเห็ด โอ้ภูมิใจโชว์อีกละ เดี๋ยวสิปัด ลังอันเผิงข้างล่างมันออกเลยนะจ๊ะ นี่มึงถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เห็ดไอ้ขอน มันเฒ่าแล้วเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่โอ้มันเกิดแต่โดนเราบ่เห็นเนาะนี่ก็แม่น สามขอนสี่ขอนเลยจ้ะ อยู่ข้างกัน โอ้ยมันเฒ่าแล้วนี่ อันนี้ขอนนี่ก็เฒ่าแล้วนี่ อันขอนนี่ยังอ่อๆอยู่ <laughs> โอ้ยพ่อเห็ดเผิงพร้อมเดี๋ยวเก็บทีหลัง อ่ะต่างตุหมูเห็ดเผิง นี่ โอ้ยมาเจอกันเอออันนี้ได้อยู่เดี๋ยวมาเก็บเอาที่หลังเดี๋ยวไปเก็บอุปกรณ์นั่นก่อนนะจ๊ะเนาะ อ้าว นี่เจอเห็ดเผิงไข่หวานอีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ ก่อนสิไปเก็บเห็ดขอนก็ยังเจออีกอยู่นี่ เดี๋ยวสิ ลงไปเก็บดอกนั้นอีกที่หลัง โอ้ยกินจนว่าเนาะหนอนก็ได้เออ ทากก็ได้ นี่อันนี้ก็พ่อเอาได้อยู่จ้ะ เป็นบางดอกนี่จ้ะเห็ดขอน ก็บ่ได้ทุกดอกแต่ว่า อู้ยแม่นหมดเด้อพี่น้องเห็ดขอนหลายคักพุ่นน่ะ พวกนี้ เพราะว่าเขาเจ้าป่านี่เขาเจ้าตัดตัดไม้น่ะเห็นเนาะ พุ่นน่ะแม่นแม่นปู้ไกลๆพุ่น เห็ดขอนทั้งนั้น อันนี้ก็แม่นจ้ะ เห็ดขอนโอ้หลายหลายหลาย เจอเก็บเถาหมดละเห็ดขอนก็ได้ละงัน ละอันกับพันเถาเอาแต่ดอกได้ที่มันเอาได้ ดอกได้เอาไปได้เขาก็ปล่อยมันไป ดอกซ้ำนี่ได้ เห็ดอันนี้ต้องต้มก่อนนะจ้าน้ำหนึ่ง เคยมีคนเพิ่นเก็บไป เอาไปให้หมู่กินแล้วเพิ่นผัดเลยนะ มือแดงๆนี่อันทำความสะอาดเห็ดหนังไก่จ้ะ มันเลยแดง หมานทุกเห็ดได้ข่อยมื้อนี้ ดอกใดมัน เอาไปได้ก็ปล่อยมันไปมันโดนฝนมันเลยแตกอีกป่ะนี่ โอ้ยบางเนี่ยถ้ามา เอ่อไว้ก็นี่ยัก สี่หามือเนาะโอ้ยกำลังงามเลยแหละ ซ้ำนี่ก็กำลังงาม งามแบบอ่า รุ่นเจ้าของนี่แหละ <laughs> บอกให้มันม่วนกัน เสียมเก็บเห็ดขอน นี่ แซ่บเห็ดขอนก็แซ่บพี่น้อง มันยำคล้ายๆ เห็ดโคนบ้านเฮาเนาะขามันแบบ ดังกึดๆดีนะ ดอกใดเอาบ่ได้ก็บ่เอา เราต้องต้มก่อนเด้อเฮ็ดกินน่ะพี่น้องผู้ใดบ่เคย ลางคนไปล้างล้างเขาเจ้าก็ผัดเลยจั่งซี้นะ มันก็บ่ได้ กินแล้วมันเก็บท้องเขาเจ้าเก็บท้องซะแล้ว อือหือ อือหือ เสียงเด็ดขา โอ้ยังงามอยู่ลางดอกก็ได้ เออ โอเค มาแล้วเต็มถังอีกแล้วจ้ะพี่น้องกลับบ้านได้ละ อืม เทิงเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงหวานอยู่ข้างล่างเห็ดมันปูอยู่ข้างล่าง เห็ดหนังไก่ เห็ดขอนสนอืม สี่หาชนิดเลยเนาะมื้อนี้เนาะหมานหมาน แค่นี้เนาะจ้ะเนาะเจอกันคลิปหน้าจ้ะ